สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียมาพูดคุยกันเรื่องระบบใหม่ของ ไลน์ แมน นะครับ เริ่มกระจายให้กับร้านที่เป็นร้านชื่อดังกันแหละนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าก่อนหน้านี้ก็จะเป็นร้านเผ็ดๆที่ปฏิพัฒน์เนาะ แล้วก็มีพวก อ่า อะไรนะ โอกระจูใช่ปะ โอกระจูเดี๋ยวนี้ก็ อ่า ไอ้นี้แล้วนะครับ เป็นร้านไปถึงก็ได้ของเลยนะครับ เฉพาะ ไลน์ แมน อันนี้อีกร้านหนึ่งครับ ร้านหน่องริมคลองนะครับ เปลี่ยนเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ มีคนบอกว่าใน ไลน์ ในตัวของ ไลน์ Rider Official นะครับ เฉพาะ ไลน์ แมน เท่านั้น ไม่ว่าราคาคุณจะสูงยอดสูงแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวรอสินค้านั้นอีกต่อไป ไปถึงรับอาหารได้ทันที เจ๊หน่องเจ้าของร้านฝากมาบอกพี่น้องชาวไรเดอร์ ไลน์แมน นะครับ ร้านนี้ดีนะ ร้านนี้ดี ดี ดีแต่มันนาน เคยไปกินแล้ว เมียเคยสั่ง อร่อย อร่อยจริงๆ ถ้าแบบลองสักครั้งนึงนะ ของเขาโคตรเยี่ยมเลยแบบดี ลอง ลอง ลองไปสั่งกินดูนะครับ ดีดี ถือว่าดีเยี่ยมนะครับ แล้วก็เขาเต็ม แล้วก็ถือหลายๆอย่างก็ถือว่าโอเค แกเป็น คือเรา เราต้องรู้อยู่แล้วว่าร้านเนี้ยนานนะครับ ร้านนี้นาน ในสมัยก่อนเนี่ยนานจริงๆ ทั้ง สมมติจะเป็นแรกๆจะมีแต่ ไลน์แมน นะครับ อ่า แอปเดียวเลย เพราะเขาไม่ได้เข้า จี พี นะครับ แล้วก็ตอนหลังที่มีโรบินเนี่ย โรบินก็มานะครับ ตอนนี้ก็ ไลน์แมน เปลี่ยนระบบแล้วนะครับ ร้านพี่หน่องริมคลองก็ไปถึงได้ของเลยไง ไรเดอร์ หลายๆคนก็อยู่แถวนั้นก็กดรับงานเขาได้นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เฮียมาแจ้งข่าวบอกกล่าวเล่าข่าวนะครับ ในช่อง เอมินทีวี ให้ฟังกันไรเดอร์ ไลน์แมน นะครับ สวัสดีครับ